สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปดูยายเก็บผักขายนะครับ นี่นะครับ ยายก็ได้ตำลึงนะครับผมนี่อันนี้กำเท่าไหร่นี่ยาย
10 บาท
10 บาท เดี๋ยวผมจะอุดหนุนอยู่นะ
หนุนทำไม
หรือว่าใครไปส่งเขา
ไปส่งเขา
อ๋อไปส่งเขาเหรอเนี่ยโอ้นี่นะครับ ยายเก็บตรงไหนนี่ข้างหลังนี่เหรอ
ลายหมดเลย
ข้างหลังบ้านเรานี่เหรอ
ก็เนี่ยตามเนี้ย
นี่นะครับ กำละ10 บาทนะครับผมนี่ได้กี่กำ 2 3 4 5 กำ โอ้กำใหญ่มากนะครับ อันนี้ผักอะไรนี่ยาย
มะละ
มะระนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกเนาะแต่ว่ามัน เป็นยอดเนาะอันนี้เอาไปกินเปล่าๆก็ได้เนาะ
ได้
เอาไปแกงอ่อมอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อืม ใช่ใช่
นะครับป้าขยันมากๆเลยนะครับผมยาย ต้นหอมด้วย วันนี้ได้อะไรบ้าง ยาย
ก็ได้แค่นี้ต้นหอม
ได้ต้นหอมนะครับยายก็ได้ต้นหอมแล้วก็ได้มะระยอดมะระโอ้ยอดมะระทำไมสวยจังเลยป้า แล้วก็ตำลึงนะครับเนี่ย
อันนี้มันลายหมดเลยต้องฉีดยาไอ้นั่นมันพ่นยา
อันนี้ใบกะเพราใช่ไหมป้า
กะเพรา
นี่ก็ได้หลายร้อยเนาะวันนี้เนาะนี่50อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
20
อันนี้20 บาทนะครับผมเป็นยอดมะระนะครับมะระขี้นกเนาะ สวยมากๆเลยนะ อันนี้ป้าก็จะปลูกอยู่หลังบ้านนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นสวนผักของป้านะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นหอมนะครับนี่ก็จะเป็นซากหักพังนะครับผมของ ห้องแถวเก่านะครับ นี่นะครับผมผักที่ป้าปลูกนะครับผมก็จะมี ต้นหอมนะครับผมที่ป้าเก็บไปเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ก็จะเป็น พื้นคอนกรีตนะครับผมแต่ว่าป้าก็จะซื้อดินมาปลูกแบบนี้นะครับซื้อดินมาใส่แล้วก็ปลูกแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นต้นหอมของป้านะครับผมนี่นะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมต้นนี้ก็กำลังออก นะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินไปดูข้างบนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูด้านบนนะครับว่าป้าปลูกอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นกะเพรานะครับผม นี่ก็จะเป็นซากปูนนะครับผมที่มันหักพังนะครับ ที่เขาทุบนะครับผมนี่ก็จะเป็น พื้นห้องนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นผักกะเพราป้านะครับโอ้ กะเพรานี่กำลังโตเลยเนาะป้าเนาะ นี่กำลังสวยเลย
สองหนแล้วน่ะ
เอานี่ฟักป้าเห็นหรือยังนี่ฟักนี่
แล้วมีหลายลูก
มีหลายลูกนะครับผมฟักเนาะ ฟักป้าก็กำลังออกลูกนะครับผมโน่น ลูกหนึ่งนะครับ ก็จะมีเยอะนะครับผมก็จะมีมะเขือด้วยนะครับผมพาไปเดินไปดู มะเขือนะครับ นี่ก็จะเป็น <laughs> พื้นที่คล้ายมรดกโลกเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็น มันแก้วนะครับผมว่ามันเทศนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นแตงกวานะครับผม โหป้านี่ต้นแตงกวามันแห้งมากเลยป้าไม่เอาน้ำมารดบ้าง ก็จะเป็นต้นพริกนะครับ นี่นะครับผมต้นมะเขือนะครับเราก็จะเดินไปดูทั้งหมดเลยนะครับผมอาณาจักรของป้านะครับ นี่ก็เป็นมะเขือนะครับผม นี่กำลังออกลูกแล้วก็มีนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตำลึงนะครับผมที่ป้าเก็บไปขายเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นมันนะครับ เป็นมันเทศนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะเป็น พื้นปูนล้วนๆเลยนะครับนี่นะครับ ที่ป้าปลูกไว้นะครับผมแล้วก็เก็บขายทุกวันนะครับผม ได้วันละ100-200นะครับ โหเดินยากหน่อยนะครับเพื่อนๆครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นไม่สม่ำเสมอนะครับผม ถ้าล้มมานี่ ได้แผลเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแตงกวานะครับเพื่อนๆครับผม แตงกวานี่หมดลูกแล้วเหรอป้า อ๋อนี่เหลือลูกมันอยู่นี่ นะครับผมแตงกวานะครับนี่ก็จะเป็นลูกแตงกวาที่ป้าปลูกไปนะครับแต่ว่าก็มันลูกไม่ใหญ่เนาะแล้วก็
เนี่ยเขาใหม่เนี่ยอันใหม่เนี่ยยังไม่
อันนี้อันใหม่แล้วเนี่ย
ยังใหม่ที่นั่น
อ๋อนี่ก็กำลังจะออกลูกนะครับผมแต่ว่าเครือมันไม่สูงนะเพราะว่าดินมันไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆปลูกบนพื้นปูนนะครับผม ซึ่งมีดินนิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นแตงกวา ที่กำลังออกลูกนะครับผมแต่ว่าเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ นะครับ นี่ป้าก็ปลูกเสริมเรื่อยๆเนาะ เนี่ย นะครับ ก็จะมีนะครับผมก็มี หลายอย่างนะครับผม ไอ้นี่ป้าไม่ได้เก็บขายเหรอไอ้เนี่ยไอ้
ยังไม่ได้เก็บเนี่ยไม่เก็บเลยมั้ง
ยอดกระเจี๊ยบ ยอดกระเจี๊ยบนี่
เอาไปกว่าจะถึงมันก็เมื่อยแขนกัน
ขายดีอยู่เนาะยอดกระเจี๊ยบเนาะ เขาเอาไปต้มใส่อะไรนะป้า
ต้มใส่ปลาใส่อะไรก็ได้
ส่วนมากจะเป็น ชาวต่างชาติเนาะท่าน จะกินกัน นี่นะครับผมต้นฟัก ลูกฟักนะครับผมที่ป้าปลูกไว้นะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็น สวนผักของป้านะครับผมบนคอนกรีตนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมป้าปลูกไว้หลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็เก็บ ขายได้ทุกวันนะครับผมในตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่จำกัดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีดินนะครับผม อันนี้ต้นหอมเท่าไหร่นะป้าต้นหอมป้านั่น
ไม่กี่บาทนะมัน
สวยไหมไหนดูหน่อย นี่ป้าก็ปลูกเองนะครับผมปลูกอยู่ในเมืองเนาะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกมัน
แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
แน่นเกินไงตอนแรกก็ปลูก
แต่ต้องเอาไอ้ใบเหลืองๆออกหน่อยเนาะ
โอ้โหทีนี้ปลูกสองต้นสองต้นเลย มากต้นไม่ไหวดินมันไม่ดี
ดินนี่เราซื้อเอาเนาะ
มันเป็นดินไอ้นั่นไงลูกรังอ่ะไอ้ที่มันแล้วก็เราก็เอาดินไปผสม
นี่นะครับนี่ก็ได้หลายบาทแล้วนะครับผมเป็นร้อยแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นข้างบนก็เป็นมะขามแช่อิ่มนะครับ ที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับผมที่ ยายทำไว้นะครับ โอ้โหไปเก็บแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย อันนี้ไปส่งตลาด
ของตลาด
ตรงไหนเนี่ย
ไทยสนุ
ไปส่งตลาดนัดนะครับผมตลาดไทยธนุเนาะ ไปถึงเขาก็รับเลยเนาะรับ
ไปถึงก็ให้เขาเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลา
จากเราไปเลย ไม่ต้องเราไม่ต้องไปนั่งขาย ป้าขยันมากๆเลยนะครับ
ไม่ขยันตรงที่ไหนกินนะ
ก็เป็น
รอชีวิตเขาก็อย่างว่าแหละ
<laughs>
เหนื่อยใจ
ป้าก็อยู่ด้วย การขายผักนะครับผม ปลูกผักขายนะครับ ผักป้านะครับผมมีแต่ผักสวยๆนะครับที่ป้าปลูกนะครับเป็นผักที่แบบปลอดสารพิษนะครับป้าไม่เคยฉีดยาเลยเนาะ ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยเนาะป้าเนาะ
ได้ที่ไหนล่ะฉีด
ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยแบบ เอาสารเคมีมาพ่นเลยนะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับผมใครได้ทานผักป้านี่นะครับผมสุขภาพดีนะครับเพราะว่ามันไม่มีสารตกค้างเนาะ
มีลูกแล้วนะเก็บได้ตั้งหลายลูก
มะระเรานี่นะ
เออ
มะระนี่ก็เป็นมะระขี้นกนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้กินลูกเนาะเพราะว่าถ้าเป็นลูกใหญ่อะมันกินได้อยู่เนาะแต่ลูกเล็กอะกินได้ไหมป้าลูกเล็กอะกิน
ได้สิ
ได้ไหมได้อยู่เนาะ
กินบางคนก็กินดิบๆเลย
เหรอ
มันเป็นยาไง
ว่าจะลองปลูกมะระลูกใหญ่ๆดูอ่ะป้าพอได้ไหม
เอาแล้วเกลียด
ทำค้างมันอีกเนาะ
ทำค้างอีกไหนหาตลาดลงอีกอะไรอีกหลายอย่างไม่เอาเบื่อเอาแค่นี้แหละพอแล้วจบ หลายอย่างก็เรื่องมาก
<laughs>
แค่นี้เขาก็บ่นแล้วบ่นอีก
บ่น <laughs> มาอะไรเนาะ เหนื่อยใช่ไหมกลัวป้าเหนื่อยหรือเปล่า
ต้องค่อยๆทำไปจะเอาเร็ว
ค่อยๆทำไป เราซื้อดินมาเนาะเพราะว่าปลูกบนคอนกรีตนะครับผมต้องซื้อดินมาเองนะครับ ปลูกบนห้องแถวเก่านะครับแล้วเขาทุบมารื้ออิฐออกนะครับผมแล้วก็ หาดินนะครับไอ้ตรงไหนที่รื้ออิฐออกไม่ได้แกก็ซื้อดินมาใส่เนาะซื้อดินมาเทนะถุงละ20 บาทซื้อมาเทแล้วก็ปลูกผักนะครับผม นะครับ โอเคครับผมนี่วันนี้นะครับผมป้าก็จะได้ผักเท่านี้นะครับผมเป็นผักตำลึงนะครับผมแล้วก็ มะระขี้นกนะครับอันนี้มะระขี้นกนี่ โอ้โหกำใหญ่มากนะครับ20 บาทนะครับกินได้ทั้งครอบครัวเลย แล้วก็ต้นหอมนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ใบกะเพรานิดหน่อยนะครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางการตลาดของป้ากันเนาะนะครับผม พอขายได้นะครับผม